สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ โรงพยาบาลมุกดาหารพบประชาชนวันนี้ดิฉันพัฒนาพรกล่อมสุนทรพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษหัวหน้างานอาชีวนามัย มาพบกับท่านเช่นเคยนะคะซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจาก ท่านนายแพทย์นพพลเกียรติโสภิตนะคะท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกุมารแพทย์และก็เป็นแพทย์อาชีวเวชของโรงพยาบาลมุกดาหารของเรานะคะ ซึ่งท่านก็ให้เกียรติ กับรายการของเราเช่นเคยนะคะที่จะมาพูดคุยจากการที่เราได้ออกไปสถานประกอบการออกไปทำงานเชิงรุกในสถานที่ต่างๆนะคะเราก็พบว่าพนักงานนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับโรคผิวหนังจากการทำงานนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ อาจารย์คะเวลาเราไปโรงงานนี่เราจะเห็นว่าพนักงานนี่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวหนังนะคะอาจารย์
ใช่ครับ
ค่ะ
เยอะเลยครับก็ที่ออกเชิงรุกที่เราไปตรวจที่โรงงานก็จะเจอผิวหนังโรคผิวหนังเยอะมากเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับตำแหน่งที่เจอได้บ่อยก็จะเป็นตำแหน่งที่เขาใช้ในการจับ
ค่ะ
เอ่อสารเคมี
มือใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
ค่ะ
เช่นมือหรือว่าฝ่าเท้านะครับ
ค่ะค่ะ
มือเนี่ยก็คือเอ่อ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้มือในการทำงานหรือจับสารเคมีต่างๆเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่จะเจอตรงฝ่ามือจะเจอเยอะกว่าฝ่าเท้าเป็นหลักเลยนะครับ
ค่ะ พอเราเห็นแล้วเราก็ยังตกใจด้วยใช่ไหมคะเราก็อยากบอกให้พนักงานนะบอกว่าต้องต้องเจออาจารย์นะต้องเจออาจารย์อาจารย์จะได้แนะนำจะได้แก้ปัญหาให้ได้ถูกประเภทถูกวิธีใช่ไหมคะอาจารย์เพราะว่าโรคจากการทำงานนี้เป็นโรคที่ว่าถ้าเราไม่ตระหนักนี่ก็จะทำให้พวกเรานั้นมีปัญหาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ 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 ครับ
ทำให้ทำงานไม่สะดวกผลงานออกมาไม่ดีใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
แล้วทีนี้พนักงานบางคนนี่มาด้วยอาการฝ่ามือหนังหนาด้านมีรอยแยกนะคะอาจารย์คิดว่าโรคผิวหนังประเภทนี้เกิดจากการทำงานไหมคะอาจารย์
เอ่อ อาจจะเกิดจากการทำงานได้นะครับถ้าเกิดมือมีลักษณะเป็นหนาพุพองหรือว่าแยกเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดจากจากการที่สัมผัสสารนั้นเรื้อรังหรือว่าจะเกิดจากการเสียดสี
ค่ะ ค่ะ
บ่อยๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วการทำงานต่างๆการยกของหนักหรือว่าการเสียดสีวัตถุต่างๆหรือว่าสารเคมีก็ตามเนี่ยก็จะทำให้ฝ่ามือนั้นมีลักษณะเป็นอย่างนั้นได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ อันนี้คนทำงานก็ต้องตระหนักระวังใช่ไหมคะอาจารย์ต้องใส่เครื่องมือป้องกันต่างๆใช่ไหมคะแล้วทีนี้อาจารย์คะถ้าเราไม่ให้ไม่อยากให้พนักงานที่อยู่ในสถานประกอบการต่างๆมีอาการดังที่อาจารย์พูดมานี่มีวิธีการป้องกันดูแลรักษายังไงบ้างคะอาจารย์
เราก็ต้องมีการปรับสภาพแวดล้อมสถานที่ทำงานให้เหมาะสมนะครับโดยเฉพาะการเก็บสารเคมีหรือว่าสิ่งระคายเคืองที่จะมีผลต่อผิวหนังให้ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
เช่นเก็บในสถานที่ที่มิดชิดนะครับแล้วก็มีการติดฉลากให้เหมาะสมให้ทราบว่าสารเหล่านั้นเป็นสารที่ก่อให้เกิดอาการระคายเคืองต่อผิวหนัง
ค่ะ
นะครับนอกจากนี้นะครับก็ควรมีการทำความสะอาดในกรณีที่สารเคมีเหล่านั้นปนเปื้อนหรือว่าเลอะเทอะในส่วนของพื้นผิวหรือวัตถุที่เราต้องต้องจับต่างๆเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เราเน่ะใช้มือสัมผัสกับสารเคมีนั้น นะครับแล้วก็ควรที่จะมีสถานที่ล้างมือที่เหมาะสมได้เพียงพอเพราะว่าในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเช่นสารเคมีสัมผัสผิวหนังพนักงานของเราเนี่ยจะได้สามารถที่จะล้างสารเคมีนั้นได้อย่างได้อย่างทันทีเพื่อที่จะลดการบาดเจ็บมากขึ้นลงไปในชั้นลึกของชั้นใต้ผิวหนังนะครับ
ค่ะ เพราะว่าล้างเร็วก็ช่วยได้เร็วใช่ไหมคะอาจารย์
ล้างเร็วล้างเยอะถูกเหมาะเหมาะสม
ค่ะ ถูกวิธีใช่ไหมคะค่ะค่ะ
ปริมาณน้ำที่เพียงพอก็จะช่วยลด
ค่ะ
ความรุนแรงของการเกิดโรคระคายเคืองผิวหนังได้นะครับที่สำคัญก็คือเจ้าของกิจการควรที่จะให้ความรู้กับพนักงานเกี่ยวกับสารเคมีต่างๆในโรงงานนั้นด้วยหรือในสถานประกอบการนั้นด้วยนะครับ
ค่ะ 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 ว่าในแต่ละสถานประกอบการนั้นมีสารเคมีกี่ประเภทใช่ไหมคะอาจารย์แล้วก็มีพิษอย่างไรใช่ไหมคะอาจารย์ถ้าดูแลถ้าเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นมานี่พนักงานจะได้ดูแลตัวเองได้อย่างถูกต้องนะคะ แล้วทีนี้ในกรณีที่พนักงานสัมผัสสารเคมีและมีอาการผื่นแดงนะคะอาจารย์มีการอักเสบแล้วน้ำเหลืองเยิ้มเลยนี่สารเคมีอาจารย์จะมีการแนะนำกับผู้สถานที่อยู่ในสถานประกอบการอย่างไรบ้างคะถ้าเกิดประเภทนี้เกิดขึ้น
ในกรณีที่มี
ค่ะ
มีผื่นแดงหรือว่ามีโอ้โหเป็นแผลเยอะแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สิ่งสำคัญอันดับแรกต้องเราต้องรักษาให้หายก่อน
ค่ะค่อยไปทำงานต่อค่อยสัมผัสต่อใช่ไหมคะ
ก่อนที่จะไปสัม ใช่ก่อนที่จะไปทำงาน ใช่ครับที่สำคัญคือต้องหลีกเลี่ยงการสัมผัสสารเคมีนั้นทันทีนะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะถ้าเกิดมือเราเนี่ยเป็นแผลหรือว่ามีลักษณะแดงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตัวป้องกันผิวหนังเราเนี่ยจะถูกหลุดลอกไป
ค่ะ
นะครับนั้นเกิดเราไปสัมผัสสารนั้นอีกก็อาจจะทำให้สารนั้นซึมเข้าไปมากขึ้นทำให้แผลยิ่ง รักษายากมากขึ้นนะครับ
ค่ะ แต่ถ้ารักษาตั้งแต่เริ่มแรกนี่ก็จะทำให้เกิดความปลอดภัยหายเร็วใช่ไหมอาจารย์แต่ว่าถ้าสารเคมีดูดซึมเข้าโดยตามรอยแผลรอยอะไรนี่เกิดเป็นอันตรายกับพนักงานของเราใช่ไหมคะดังนั้นเราห่วงใยนะคะพนักงานที่บริการอยู่ในโรงงานต่างๆนะคะต้องใส่ใจที่จะดูแลผิวหนังของเราให้ ปลอดภัยใช่ไหมคะอาจารย์ ถ้าเกิดโรคก็รีบรักษาใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ แล้วทีนี้อาจารย์คะบางท่านนี่เห็นว่าเราต้องแนะนำให้ต้องหยุดพักใช่ไหมคะ เวลาสัมผัสงานนานนี่แนะนำเหมือนอาการที่อาจารย์ว่านี่แดงผื่นขึ้นร้อนมีน้ำเหลืองเยิ้มนี่เราต้องให้พักงาน ถ้าไม่พักงานนี้เราก็ให้เปลี่ยนงานได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับก็เลือกงานที่เหมาะสมกับเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ
งานที่ไม่ต้องสัมผัสสารเคมีหรือว่า
ค่ะ
สัมผัสสารระคายเคืองหรือว่างานที่หลีกเลี่ยงการเสียดสีบริเวณ
ค่ะ
ที่เป็น
ค่ะ
นะครับ
แสดงว่าเปลี่ยนหยุดงานนั้นก่อนระยะหนึ่งนะคะอาจารย์ ถ้าหายดีแล้วค่อยกลับมาทำงานเดิมได้ใช่ไหมคะอาจารย์
แต่ก็ต้องเลือกงานที่กลับมาให้เหมาะสมกับตัวตัวบุคคล
ค่ะ ตัวของ บุคคลว่าเขาแพ้เร็วไหมอะไรใช่ไหมใช่ไหมคะอาจารย์ แล้วทีนี้อาจารย์คะ แล้วครีมบำรุงผิวเหมือนเรานี่ พอหน้าหนาวมาเราจะทาครีมบำรุงผิวแล้วพนักงานล่ะคะ ถ้าเกิดว่าแพ้บ่อยๆนี่ ทาบำรุงผิวนี้ได้ไหมคะอาจารย์
ได้ครับ
ค่ะ
การใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับผิวของแต่ละคนมีความจำเป็นนะครับโดยเฉพาะคนที่มีลักษณะผื่นแพ้หรือว่าเป็นโรคผิวหนัง
ค่ะ ค่ะ
ชนิดใดก็ตามเนี่ย
ค่ะ
เช่นการเลือกสบู่ที่เหมาะสมหลีกเลี่ยงการใช้ สบู่ที่มีฤทธิ์เป็นด่างมากเกินไปนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้สารตัวทำละลายเช่นพวกโซเวนต์ต่างๆในการล้างมือนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้เกิดอาการระคายเคืองแล้วก็อาจจะเกิดพิษดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้นะครับนอกจากนั้นการใช้ครีมหรือโลชั่นเนี่ยก็มีความจำเป็นเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดผิวเราแห้งเนี่ยผิวที่อักเสบอยู่แล้วก็จะยิ่งมีความอักเสบเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ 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 ค่ะ
นั้นการดูแลผิวที่แห้งเนี่ยให้มีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็จะป้องกัน โรคผิวหนังได้หลายๆโรคทีเดียวนะครับ
แสดงว่าผู้ที่อยู่ในวัยทำงานและต้องสัมผัสสารเคมีหรือว่าสิ่งที่มีผลต่อผิวหนังเราก็ต้องใส่ใจและก็ตระหนักนะคะ ที่จะดูแลผิวหนัง เพราะว่าผิวหนังมีความสำคัญนะคะ นอกจากสวยงามแล้วก็ยังทำให้เรานั้น ถ้าเราไม่ดูแลรักษาจริงๆ ก็ทำให้เรานั้นไม่สบายทั้งกายและใจนะคะอาจารย์ค่ะ แล้วอาจารย์จะมีอะไรฝากกับพนักงานที่ทำงานอยู่ในสถานประกอบการเกี่ยวกับโรคผิวหนังจากการทำงานบ้างคะอาจารย์ค่ะ
การดูแลป้องกันแล้วก็การรักษาโรคผิวหนังจากการทำงานเนี่ยต้องใช้ความร่วมมือต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของผู้ประกอบกิจการเองเจ้าของกิจการ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ของงานอาชีวอนามัยนะครับรวมทั้งแพทย์ผู้รักษานะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะต้องมีความรู้แล้วก็ตระหนักถึงโรคนี้นะครับและถ้าเกิดโรคเกิดโรคขึ้นแล้วเนี่ยก็ต้องรีบพบแพทย์นะครับเพื่อจะให้การรักษา
ค่ะ
อย่างทันท่วงทีเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคผิวหนังเรื้อรังที่เกิดตามมาได้ครับ
ค่ะ เพราะว่าเห็นพนักงานหลายคนพอเราไปเจอปัญหาในสถานประกอบการใช่ไหมคะ แนะนำให้ที่จะมารักษาก็บอกว่าห่วงงาน
ครับ
ไม่อยากขาดงานนะคะอาจารย์
ใช่ครับ
อันนี้ก็อยากให้อาจารย์เน้นย้ำนะคะ
ครับ
ว่าเข้ามาเถอะค่ะ แล้วเราจะได้รักษาให้หายแล้วค่อยกลับไปทำงานให้งานเรามีคุณภาพยิ่งขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการโรงพยาบาลมุกดาหารพบประชาชนในตอน การป้องกันโรคจากการทำงาน ท่านคงได้รับประโยชน์และก็สาระที่จะเอาไปแนะนำผู้อื่นหรือว่าดูแลตนเองได้นะคะ วันนี้ดิฉันพัฒนาพรกล่อมสุนทรและอาจารย์นพพลเกียรติโสภิตขอลาท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ